เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม palmmyz กันอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องราวของ Godzilla ภาคใหม่ ที่จะเข้าโรงในอีกไม่กี่วันนี้ นั่นคือ Godzilla ปะทะ Kong อาณาจักรใหม่ ล่มสลาย เอ้ยไม่ใช่ นอกจาก Godzilla ร่างใหม่ Kong ที่ใส่ถุงมือเหล็ก และไททันสัตว์ป่าซีกเยเกอร์ที่จะโผล่มาใน Godzilla ภาคนี้ ก็มีสัตว์ประหลาดอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือน้องขาวที่แอบโผล่มาในตัวอย่างนั่นเอง ถึงแม้จะพยายามแอบใส่เข้ามาขนาดไหน แต่แฟนก็อตซิลล่าก็รู้กันอยู่ดีครับ ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันคือตัวอะไร น้องตัวนี้มีชื่อว่า SHIMO เป็นมังกรน้ำแข็งที่หน้าตาของน้องเนี่ยน่ารักชิบเป๋งเลย เอาเป็นว่าในคลิปนี้เราจะไปทำความรู้จักกับน้อง ก่อนที่จะไปรับชมภาพยนตร์กันดีกว่าครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมได้ไปรวบรวมมาเนี่ยก็มาจากเว็บที่แฟนๆรวบรวมกันเอาไว้ อาจจะมี spoil บ้างนิดหน่อย เพราะงั้นใครที่กำลังหลบ spoil อยู่ก็ระวังให้ดีแล้วกันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมจะขอเอาภาพประกอบมาใส่ไว้น้อยๆแล้วกัน เพราะว่าผมเองก็รอดูหนังอยู่เหมือนกันครับ ไม่อยากโดน spoil ซะก่อน แต่ถึงกระนั้นก่อนดูเนี่ยเราก็ยังสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยคาดกันว่าบทบาทของเจ้า SHIMO มันอาจจะเป็นตัวร้ายหลักอีกตัวที่โผล่เข้ามาในหนัง ซึ่งก็เพื่อให้สูสีกับทั้งก็อตซิลล่าแล้วก็ Kong นั่นเองครับ ลองนึกภาพพ่วงกับเอาจระเข้กับกอริลลามารุมสกรัมลิงสีแดงตัวเดียวที่ผอมแห้งแรงน้อย ผมว่ามันจะดูแบบมันจะดูแย่เกินไป ดังนั้นการใส่เจ้านี่มาด้วยเนี่ยทำให้ศึกระหว่างยักษ์ใหญ่ทั้งสองฝ่ายดูมีอะไรขึ้นมานั่นเองครับ โดยชื่อ SHIMO แปลว่าน้ำแข็งในภาษาญี่ปุ่น เนื่องจากพลังหลักๆของมันก็คือการพ่นน้ำแข็ง SHIMO มีหน้าตาคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานสี่ขา มีลำตัวสีขาว และมีสีม่วงแซมอยู่ในส่วนที่เป็นเขาและเกล็ด มีหนามเป็นกรอยอยู่ตรงด้านหลัง และตรงหางของมันก็มีหนามไว้เป็นอาวุธ ขนาดโดยเฉลี่ยของมันเมื่อเดินสี่ขา มันมีความยาวตั้งแต่หัวจนถึงปลายหางประมาณ สามร้อยหกสิบ เมตร เอาจริงนี่มันตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็อตซิลล่าแค่มันยืนปกติก็ปาเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แล้ว พอเทียบกับเจ้า SHIMO ทั้งสองตัวก็ดันสูงพอๆกันอีก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้า SHIMO มันยืนสองขาแล้วก็ขนาดของมันได้สูงกว่าก็อตซิลล่าอีกครับ ประมาณ สองร้อย เมตรได้อะคุณผู้ชม ซึ่งนอกเหนือจากขนาดแล้วเนี่ย มันยังมีพละกำลังทางกายภาพที่โหดไม่แพ้ก็อตซิลล่าเลยครับ ทั้งหางที่ใช้เป็นอาวุธได้ ตัวเขาทั้งหนาทั้งใหญ่ แถมยังมีความสามารถในการพ่นน้ำแข็งอีก ทางทฤษฎีแล้วเนี่ย เจ้าไททัน SHIMO อาจจะเป็นไททันที่มีมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งอาจจะอยู่มาพร้อมกับก็อตซิลล่าหรืออยู่มาก่อนก็อตซิลล่าซะอีก และเจ้านี่เองก็อาจจะเป็นตัวที่แช่แข็งคิงกิโดราไว้ในภาคก่อนหน้านี้ อย่าง Godzilla King of the Monster อีกด้วยครับ ซึ่งเดาว่าเดิมทีแล้วเจ้านี่เนี่ยมันจำศีลอยู่ในขั้วโลกครับ ก่อนที่น้องเนี่ยจะถูกพี่ซีกเยเกอร์คุมตัวไป แล้วก็วางแผนกันโค่นก็อตซิลล่าเพื่อแย่งชิงตำแหน่งราชาแห่งสัตว์ประหลาดนั่นเอง อันนี้คือที่ผมเดาส่วนตัวนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เกม Call of Duty มาจอยกับจักรวาลก็อตซิลล่าก็เหมือนจะมีภาพเขียนผนังที่เป็น prop ในเกม ได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้กันของ SHIMO แล้วก็ก็อตซิลล่าเอาไว้ นอกจากนั้นภาพเขียนนี้ยังโผล่มาใน comic ด้วยครับ ซึ่งเป็นตอนที่ Kong กำลังยืนดูอยู่ ซึ่ง comic นี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวก่อนที่ก็อตซิลล่าจะมาปะทะกับ Kong ในภาคใหม่ที่กำลังจะเข้านี้เองครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยชนวนเหตุของสงครามครั้งนี้ อาจจะไม่ได้มาจากพี่ซีเยเกอร์แค่คนเดียวครับ แต่มาจากน้องหมีขั้วโลกตัวนี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง เอาเป็นว่าจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็อตซิลล่าและ Kong จะสู้กับกองทัพลิง พี่ซีเยเกอร์ และน้องหมีขั้วโลกได้หรือไม่ เราก็ไปติดตามดูความมันกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ และที่สำคัญพยายามอย่าดูฉากที่หลุดมาเด็ดขาด ไม่งั้นหมดสนุกแน่นอน อันนี้เตือนแล้วนะ เพราะหนังแนวนี้เนี่ยเราต้องไปดูด้วยตาตนเองที่โรงภาพยนตร์เท่านั้น มันถึงจะร้อยสะใจวัยรุ่นในพี่น้อง เอาเป็นว่ายังไงก็ไว้เจอกันแล้วกันนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ อย่าลืมไปดูกันนะครับ คอหนังก็อตซิลล่าทั้งหลายต้องไม่พลาดอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you together.